ดีบีสัวเถาสวัสดีครับเจ๊กกุยครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมวันนั้นปะเจ๊กกุยไปด้วยกันที่ไอคอนสยาม
โอ้ย แปะตรงรีบกลับ เอฟ ซี หาแปะตรงเออแปะตรงไปไหนแปะตรงไม่มาหรอ
ไม่ไม่ไหวหิวข้าวเลยไปกินข้าว
หรอ อุ้ยแต่แปะตรงรู้ไหมรอบนี้ตอบรับดีมากที่นั่ง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด คน ICONSIAM เต็มทุกคืน
โอ้
แล้วคืนสุดท้ายนะเขาให้จอโปรเจคเตอร์ที่อยู่ก่อนเข้าโรงหนังอะ
เออ
ก่อนเข้าโรงละครเขาอะมีโปรเจคเตอร์เขาเปิดถ่ายทอดสดเลยแล้วให้นั่งข้างนอก
คนล้นเหรอ
ล้น
ก็ดีเลยขายข้าวสดเลย
ตอบรับดีมากงานนี้ก็ต้องขอบใจ
อืม
คุณธนินที่เป็นหัวโจก
อืม
ขอบใจ ซี พี ที่ทำให้คนไทยแต้จิ๋วเชื้อสายจีนแต้จิ๋ว
อืม อืม
ได้ดูงิ้วและงิ้วดีๆอย่างนี้หายากทุกคนดูแล้วติดใจ
อืม
ขนาดเด็กรุ่นใหม่ยังไปดูเลยเพราะอะไรมันมีซับไทย แล้วมันก็มีซับภาษาอังกฤษด้วย และซึ่งซับไทยกับภาษาอังกฤษเนี่ยซับอังกฤษดีกว่าเพราะอะไรแปลแล้วความหมายได้ดีกว่าคือซับไทยภาษาไทยกับภาษาจีนมันแบบ
ไม่ตรง
ไม่ตรงจีนนี่กับอังกฤษนี่ออกมาตรงความหมายไม่หนีกันเท่าไหร่เลยนะต้องขอบใจคุณธนินและ ซี พี Group นะครับที่อุตส่าห์เอางิ้วแต้จิ๋วดีๆ ให้เราดูนะครับ
ที่ว่าคำว่าดีเนี่ยมันคืออะไรดี
ก็หนึ่งการละเล่น ศิลปะ
ความสวยงาม
ความสวยงาม
การร้องที่เพราะ
การร้องการชี้ติ้งตุ้งดาบฟันเชงเขา
คุณภาพของ
ตรงจังหวะหมด
การแสดง
เขาร้องคำนี้ชี้ไปตรงนี้ความหมายแบบนี้ท่าแบบนี้ น้ำตาไหลแบบนี้
อืม
การดูงิ้วเนี่ยมันต้องมันจากว่า นักแสดงด้วย อินไหม
อืม
ไม่ใช่แบบ ร้องไห้แต่เสียง
อืม
นี่น้ำตาไหลแล้วงวดนี้เนี่ยแสงสีเสียงดีมาก
อืม
เขาจะทำได้ดีเพราะอะไรอันนี้ต้องบอกอวย ICONSIAM
อืม
ถ้าไปเล่นสมาคมแต้จิ๋วเหมือนเหมือนเดิม
อืมคุณภาพ
คุณภาพสู้ไม่ได้เพราะงวดนี้เนี่ยฉากคืนแรกฉากสุดท้ายที่นางเอกโดนยิงธนูเนี่ยมันมาจากเลเซอร์เลยตุ้ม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 เหมือนมากเลย
คุณภาพดีเยอะ
ดีเยอะ
อืม
แล้วเขาบอกว่าเพราะเรื่องแรกเนี่ยคืนแรกเนี่ยทำให้เขาต้องมาคณะนี้แปดสิบคน
คืนแรก
คืนแรกที่เล่นงิ้วเรื่องนี้ฟอร์มใหญ่
แปดสิบคนใช้
แปดสิบคนเรื่องสี่หนึ่งจิว
อ๋อ
เขาต้องใช้ทีมงานถึงแปดสิบคน
ค่าตั๋วค่าอะไรก็แพงมากเลย
บางเรื่องเนี่ย บางเรื่องคืนที่สองที่สามเอกเอกแค่ห้าคนมีปัวประกอบอีกสิบยี่สิบคนก็ได้แล้ว
โอ้ต้องใช้คนจีนมาแปดสิบคน
เออเนี่ยงวดนี้แปดสิบคนค่าโรงแรม
โอ้โหค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่าย
ค่าที่พัก แล้วข้าวของที่เขาขนมีแกพวกเสื้อผ้าพวกอะไร
โอ้เป็นคันรถ
เพราะโรงนี้เนี่ยคณะนี้เป็นคณะอันดับหนึ่งคืออย่างนี้เขาชื่อเขาเต็มๆก็คือกึ๋งตังเตียเกียอีกทวงกึ๋งตังคือกวางตุ้งเตียเกียคืองิ้วแต้จิ๋วเตียคือแต้จิ๋วนะเตียเกีย
อืม
อีกทวง คือกวางตุ้งจริงแล้วมณฑลกวางตุ้งไม่น่าเกี่ยวงิ้วแต้จิ๋วมันไม่ได้ร้องกวางตุ้ง
อืม
แต่อันนี้เขาบอกว่ามณฑลกวางตุ้งงิ้วแต้จิ๋วมณฑลกวางตุ้งหมายเลขหนึ่ง
อืม
คือประเทศจีนเนี่ยตี้อีจงเสียก็คือโรงเรียนมัธยมหมายเลขหนึ่ง
อืมอืม
ตี้เออจงเสียคือสอง
อืม
หนึ่งต้องดีสุดอย่างอีกทวงแล้วมันก็มีหยี่ทวงสาทวงซีทวงแล้วมันก็จะมีแยกไปเป็นอำเภอเถงไห้เตี่ยเกียทวงเตี่ยอังเตี่ยเกียทวงโผเล้งเตี่ยเกียทวงกิ๊กเอียเตี่ยเกียทวงมันมีทุกของมันทุกทุกอำเภอแต่อันเนี้ยเป็นศูนย์รวมแล้วมันเล่นได้ดีมากอินมากเล่นหนังฟอร์มงิ้วฟอร์มใหญ่ได้คืนแรกสี่หนึ่งจิวเป็นงิ้ว
เก็ เก็บไปดูกี่คืนอ่ะ
เจ็กดูทุกคืน
โอ้คืนแรกดีสุดหรือเปล่า
ไม่มันมันเด่นกับคนละแบบ
เอาเลย
คืนแรกก็เป็นเรื่องที่ว่าราชวงศ์ซ้องกำลังจะหมดยุคสมัย
อืม
แล้วราชวงศ์เหยียนจะมายึด
อืม
แต่ราชวงศ์เหยียนมายึดเหมือนพวกราชวงศ์อ่ะเหมือนแปะบอกว่าเรายึดพระคัมพูชา
เออ
มันเป็นเรื่องของราชวงศ์อ่ะ
เออ
พอเปลี่ยนราชวงศ์มันก็คือราชวงศ์นี้เป็นใหญ่
เออเออ
นอกจากเขาจะมาลื้อกลับคืน
อืม
มันไม่มีพอราชวงศ์อีกอันหนึ่งขึ้นมันก็แข็งแกร่งแล้วมันก็ไม่ได้เปลี่ยนราชวงศ์กลับไป
อืม อืม
ก็เหมือนเราอ่ะอยุธยาสุโขทัยอยุธยากรุงธนบุรีมารัตนโกสินทร์
อืม
บอกว่าอยุธยาจะกลับมาก็ยึดรัตนโกสินทร์เหรอมันไม่ใช่แล้วไง
อืมอืม
มันเป็นยุคสมัยแล้วไง
อืม
เหมือนกันราชวงศ์ซ้องเสร็จก็ราชวงศ์เหยียนแล้วเรื่องนี้เนี่ยมันก็ต้องตีมาถึงเมืองแต้จิ๋วเห็นไหมเมืองแต้จิ๋วก็สำคัญ
อืม อืม
เขาต้องราชวงศ์เหยียนเนี่ยจะต้องตีกวาดมาให้หมดเหมือนเราบอกว่าถ้าตีไปกัมพูชาได้แล้วเรายึดได้ก็เป็นของเราไงเป็นของรัตนโกสินทร์ไป อย่างเงี้ยปุ๊บคนนี้ก็เลยสู้จนสุดท้าย
ตาย
ตายแต่ก่อนต้าเวอร์ชันที่แล้วเขาไม่ยอมตายพอเขาจะโยนยิงธนูเขาก็สู้สุดชีวิตแล้วฆ่าตัวตายกูไม่ตายในมือศัตรู
ก็เหมือนกันแหละ
นะแต่เรื่องนี้เนี่ยตกลงเขาโยนยิงธนูโอ้โหเลเซอร์ลง แล้วถ้าเกิดไม่ได้ลงละครแบบไอคอนคุณเล่นอย่างนี้ไม่ได้ แสงสีเสียงไม่ได้อย่างนี้เหมือนกับค่าแสงสีเสียงอ่ะ
อืมอืม
สองล้าน
อืม
นะเห็นบอกว่างิ้วเนี่ยมาเนี่ยค่าตัวค่าตั๋วเครื่องบินละสิบห้าสิบหกล้านนะ
อืม
มีคนก็บอก ICONSIAM เบิกห้าแสนต่อคืน
อืม
มีคนก็บอกค่าใช้จ่าย ICONSIAM วันละล้าน
อืม
ก็เราไม่รู้แล้วแต่สปอนเซอร์งวดนี้ก็ให้กันเยอะ
แต่เขาแจกฟรีนี่บัตรอ่ะเขาไม่ได้ขาย
บัตรแจกฟรีไม่ได้ขาย
แล้วรายได้มาจากไหนอ่ะ
รายได้มาจากนี่ไงพวกผู้สนับสนุน
ผู้สนับสนุนเป็นคนจ่ายหมดเลย
เช่น สมาคมพ่อค้าไทยจีนก็ให้สองล้านสมมุติ เอส ซี จี ให้เท่าไหร่ผมไม่รู้แต่เบนบอกว่า สิบกว่าบริษัทนะ
ทำไมเขาไม่ขายบัตรไปเลยอะ
บริษัทสองล้านขายหมดก็ไม่มีคนดูมั้งจริงๆ
ไม่มีคนดู เอ้าเป็นอย่างนั้นไป
ผมเห็นบอกมาขอแบบผมบอกบางคนก็บอกโอ้ยขอหน่อยผมบอกเออผมว่าเชียร์เขานะงวดหน้าเขาขายบัตรเลยดีกว่า ไม่เอาถ้าขายบัตรก็ไม่มาดู
ขายถูกหน่อยก็หน่อยนะไม่ใช่ต้องขายแพงคนก็มาดูนะ
โอ้ยขายถูกคุณธานีอ่ะใบละห้าร้อยถูกถูก
อืม
สิบใบห้าพัน
อืม
ร้อยใบเท่าไหร่ ห้าหมื่นพันใบ
อืม
ห้าล้านออกก็ได้เนาะ
ห้าแสน
ออกห้าแสน ก็ไม่ได้
ก็คือละห้าแสนก็โอเคแล้วไง
สองพันใบคืนละล้านหนึ่งเองคืนละล้านหนึ่งงิ้วมันสิบหกล้านก็ไปแล้วอ่ะคืนละสองล้านอ่ะ
เราก็หาสปอนเซอร์
ก็ต้องหาสปอนเซอร์
เออ
แต่สปอนเซอร์พอมีสปอนเซอร์คุณบอกมันคุณมาขายบัตรสปอนเซอร์เขาไม่ enjoy ด้วยมั้ง
เออก็
เห็นบอกสปอนเซอร์มีสิบห้าสิบหกคนเลยนะ
ก็สปอนเซอร์ก็จ่ายน้อยหน่อยไง
คนละสองล้านล้านสองล้านก็ยี่สิบสามสิบล้าน
ก็จ่ายน้อยหน่อยไง
แต่วัตถุประสงค์ก็คือเด่นชัดผมยินดีด้วยเพราะมันรณรงค์วัฒนธรรมประเพณีให้แต้จิ๋ว นะอันนี้ต้องขอบคุณชาวแต้จิ๋วแล้วก็ขอบคุณคุณธนิน
แต่เรื่องพวกนี้มันมันก็ต้องมีมีบัญชีค่าใช้จ่ายออกมาบ้างทุกคนก็ต้องรู้ดิว่ารายได้รายจ่ายเท่าไหร่
อันนี้เขาคงมีอ่ะแต่ผมคงไม่รู้
เออ
ผมก็รู้ว่าสปอนเซอร์น่าจะได้มา
เออเพราะสปอนเซอร์บริจาคบริจาคก็ต้องบริจาคให้ให้เป็นกฎหมายตามกฎหมาย
รายละสองล้าน อ่า เขาก็ไม่ใช่บริจาคหรอกเขาเรียกสปอนเซอร์
เขาเรียกบริจาค
สนับสนุนรายการ
ก็นั่นเรียกบริจาคตามกฎหมาย
เออแล้วเขาก็ได้โฆษณาได้อะไรไง
ใช่ตามกฎหมายต้องมีต้องยังไงทำหนีกฎหมายไม่ได้ไง
ครับ
คือเวลาไปจ้างเขาก็ต้องจ่ายเงินใช่ไหม
ครับ
แล้วคุณจะบอกว่าไม่จ่ายภาษีไม่ได้ไง มันต้องมีภาษีนะ
ครับ
เออฉะนั้นฉะนั้นทุกอย่างก็ต้องตามกฎหมาย
ครับ
แล้วเจกคิดว่าตอนกลางคืนที่ไปดูกันเนี่ยมันเล่นกันกี่ชั่วโมงอะ
สองชั่วโมงครึ่ง
สองชั่วโมงแล้วเอ่อคนดูเนี่ยเขาอยู่กันตลอดสองชั่วโมงครึ่งเลยเหรอคนดูจะอยู่เต็มตลอดเลยเหรอ
อยู่ มีคนกลับก่อนก็คือแบบนี้ฉากสุดท้ายละกูกลับก่อนเพราะอะไรรถลงจากลานจอดรถติดเกือบชั่วโมง
คนแค่สองพันเองเนี่ยนะ
เออสองพันเอาสองพันมันมารถเอาอย่างน้อยต้อง
สองพันคัน
หก ไม่ถึง
พันคัน
เออ
ก็ประเทศไทยยังเลวร้ายขนาดนี้เนาะยังมีปัญหาบ้าบอรถติดรถติดเลยพวกนี้
เออ เออลานจอดรถก็แน่นจอดซ้อนกันแล้วกว่าจะวนลงมาล่ะ
เออโอ้เมื่อไหร่จะแก้ปัญหาพวกนี้ได้ไม่รู้
ครับ
มันก็เห็นประเทศอื่นก็เห็นเป็นปัญหาเลยผมไปตั้งหลายประเทศก็ไม่เห็นมันมีปัญหารถติดอย่างประเทศไทยเลย
ครับ
บริหารไม่ดี
ครับ
อันนี้เจกตอนนี้เรามาดูเอ่อเคสอย่างเงี้ยไอ้มันเล่นแปดคืนใช่ไหมคราวนี้
เจ็ดเดี๋ยวก่อนสิบสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดคืน
สิบคืน เจ็ดคืนเนี่ยเขาก็จะเอาตัวละคร เอ่อที่หลากหลายแล้วก็เอาเนื้อเรื่องที่หลากหลายคราวนี้คนแสดงมันจะซ้ำๆกันหรือเปล่า
แสดงซ้ำๆมีหลายคืนเหมือนกันเพราะว่าพระเอกกับนางเอกที่เสียงดีอ่ะมันต้องออก ในนั้นน่ะน่าจะออกสักสี่ห้าคืนอ่ะ
อืมอืม ก็คือพระเอกนางเอกก็จะคนเดิมคนเดิม
เออ
แต่ว่าตัวประกอบมันจะเปลี่ยน
แบบนางเอกเอกตัวนี้อาจจะเล่นกับพระเอกคนนี้สองคืนเท่าที่ผมจำได้นะ
เออ เออ
แล้วก็ พระเอกเอกกับนางเอกเอกก็จะเล่นอีกสามสี่คืน
พูดง่ายสลับไปสลับมาเออก็จะมีนางเอกหลายตัว
เออ แต่ตัวเอกต้องโดนซะส่วนใหญ่
นางเอกหลายตัว
นางเอกมีหลายตัวแต่พระเอกมีแค่ตัวสองตัวเอง
อ๋อเหรอ
อ่า
อ๋อคณะนี้หมายความว่าเขาเล่นเป็นประจำเรื่องเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเขาก็
เออก็เรื่องพวกนี้ก็เล่นอยู่แล้วแต่เรื่องคืนแรกที่เล่นเนี่ยสี่หนึ่งจิวเขานานแล้วไม่ได้เล่น
เอาเหรอ
เออ นี่เวอร์ชั่นสาม
แล้วเทียบกับสมัยก่อนที่สมัยดึกดำบรรพ์ที่เขาเล่นกันเนี่ย มันมันการแต่งกายการเล่นการอะไรมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหม
มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะเพราะว่ารายละเอียดเขาเยอะแล้วบอกให้นะอย่างงิ้วเมืองไทยเนี่ยไม่มีลายไหนติดฝุ่นเขาเลย
เออเพราะ
ขนาดคนเล่นเอกเอกก็สู้เขาไม่ได้
เพราะความสวยงามเหรอ
ความละเอียดเรื่องการไล่ไล่ลำการเข้าจังหวะการเดิน
อ๋อ
เกี่ยอิ้วโป่การซอยเท้าเดิน
อ๋อ อ๋อเข้าใจ
การก้าว การลบรับกระบี่กระบองดวลกันมีฉีกขาด้วย
ดูสมจริงสมจัง
มีฉีกขาด้วยเมื่อก่อนไม่มีมีเอ็นตัวแบบโดนเขาเคี่ยนก็เอ็นตัวลงมาเกือบสุดมันต้องโยคะด้วยนะ
เออเออต้องมีความสามารถ
เออ อ่า ต้องหลากหลายอ่ะต้องเรียนรู้ได้หลากหลาย
คือเขาฝึกมาแหละฝึกให้สวยงามฝึกให้ดูดีเพราะว่าถ้ามันไม่เก่งมันจะไปที่หนึ่งได้ไง
อ่า อ่า ครับ และที่คนรุ่นใหม่ชอบด้วยเพราะอะไรมันมีซับไทยเขากลายเป็นดูรู้เรื่อง
ความหมาย ความหมายมันยังไงอะไรพวกนี้
อ่า มันกลายเป็นดูรู้เรื่อง
เอาถามจริงจริง
อ่า
เออที่เขาร้องเอียอะไรพวกเนี้ยความหมายมันอ่ะมันตรงไหม
ตรง
เหรอ
ตรง
ตรงกับที่ซับเราออกมาเลยเหรอ
ตรง
อ๋อ
คืออังกฤษจะตรงกว่าแต่ไทยจะเพี้ยนนิดนึง
อ๋อ
อ่า
เออแล้วถ้าคนรุ่นใหม่ที่ไม่มีความรู้ภาษาจีนเลยเข้าไปดูก็รู้เรื่องเหรอ
ก็รู้เรื่อง
อ๋อแล้วมันสนุกตรงไหนถ้าคนที่เขาเป็นคนรุ่นใหม่เข้าไปดู
อ๋อโดยเฉพาะงิ้วส่วนใหญ่มันสนุกมันจะพูดถึงเรื่อง รักชาติจังหวะทำนองเร็วหุยไปรบกันแล้ววิ่งวิ่ง
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นจะฆ่ากันแล้วจะแทงกันแล้ว แล้วก็กตัญญู
สอนคน
อ่ะอย่างคืนแรกก็เรื่องราชวงศ์ไงที่กำลังจะหมดราชสมัยสอง คืนที่สองฮังบุงอวงโห
อืม
เขาก็จะพูดถึงว่า มเหสีมีน้องชายซึ่งพลัดพรากจากกันตอนที่เขาต้องมาเข้าวัง
อืม อืม
และสุดท้ายน้องชายก็มาเจอกันหลังจากที่เป็นมเหสีแล้วแต่น้องชายพ่อตาน้องชายกับทำผิดกฎหมาย
อืม
และใส่ชื่อน้องชายสุดท้ายก็ต้องถูกประหารชีวิตน้องชายก็เลยมาบอกพี่สาวที่เป็นมเหสีว่าหรือเป็นมเหสีราชวงศ์ฮั่นคนแรกแล้วหรือใหญ่โตขนาดนี้หรือช่วยน้องไม่ได้หรอมเหสีตอบว่าอะไรมเหสีที่ยิ่งใหญ่ก็ต้องยิ่งเคารพกบมนเทียนบาน
อืม อืม
นี่เห็นไหมรักชาติไหมรู้คุณต้องรู้จักเคารพ
รักชาติ
แม้กระทั่งตัวเองเป็นใหญ่ไม่ใช่เอาเป็นความเป็นใหญ่มาเบียดเบียน
อืม อืม
เห็นไหมต้องมาตรฐานเดียว
แต่ในความเป็นจริง ในความเป็นจริงถ้าไม่ใช่ละครเนี่ยมเหสีก็ควรจะช่วยถูกป่ะ
คนจีนไม่ช่วย
เหรอ เอาความเป็นจริงนะ
โดยสายเลือด ความเป็นจริงก็เพราะว่าอันนั้นน่ะมันเห็นแก่ตัว
เออ เออ
ในงิ้วบางเรื่องเนี่ยพ่อประหารลูกด้วยตัวเองเลย
อ๋ออันนี้มันเป็นหนังอะมันก็อาจจะทำได้ในความเป็นจริง
ไม่แต่มันมีที่มาที่ไปมีแบบเหมือนกับว่าเป็นหนังที่มีเค้าโครงมาจากจีนอ่ะอย่างตระกูลหยางเนี้ย
อ๋อ อ๋อ
ลูกเขาตายหกคนเลยมีลูกเจ็ดคนไปตายแทนกษัตริย์หกคน
อ๋อ อืม
เนี่ย
อืม
อ่ะอีกคืนหนึ่งก็มาเล่นเรื่อง สะใภ้กตัญญูฆ่าแม่สามี
โอ้โหโหดไปหน่อยเปล่า
เพราะว่ามันมีคนมาแกล้งมัน มาชอบ
ฆ่าแม่สามีนี่มันโหดนะ
เออ อย่างนี้สามีมันสอบจองหวนแล้วไปราชการ แล้ว ดันมาอาศัยอยู่บ้านเสนาบดีที่มีบุญคุณกับสามีมัน แล้วลูกอีเสนาบดีมาแอบชอบ เมียจอหวนคนนี้ก็เลยจะมาข่มเหงรังแกจะมากระทำชำเรา
อืม
ก็แม่ผัวก็ป่วยอยู่สุดท้ายแม่ผัวจะมาช่วย ไอ้นี่เลยก็จะเอามีดไปแทงแม่ผัวกลายเป็นว่าพัดกลายเป็นแม่ลูกสะใภ้ไปแทงแม่ผัวตายเรื่องมันเลยเกิดเกิดปุ๊บพ่อมันก็จะช่วยลูกมันก็เลยโบยว่าเนี่ย ไปบอกผัวมันว่าเนี่ยมึงไปรับราชการเมียมึงอะฆ่าแม่ผัว
ใส่ร้าย
ใส่ร้ายแต่จริงๆว่าเมียเป็นคนแทงแต่ก่อนจะแทงเนี่ยมีคนงานมาช่วยมีแบบลูกน้องมาช่วยสุดท้ายลูกน้องก็ถูกไอ้เนี่ยสลบสลบก็ลากไปซ่อนซ่อนเสร็จลูกน้องมันเสือกโดนคนใช้คนหนึ่งปล่อยหนีไปคนใช้แม่งฆ่าตายสุดท้ายเรื่องนี้อะเมียมันต้องโดนประหารชีวิตโดยผัวมันเป็นผู้พิพากษา
อ๋อแล้วพระพิพากษาว่า
ว่าเมียมันต้องประหารชีวิตไง
อ๋อ
ฆ่าคนตายสุดท้ายจนสุดท้ายเลยฮ่องเต้สั่งว่าต้องประหารชีวิตด้วยเพราะไอ้เสนาบดีจะช่วยลูกมันลูกมันเป็นคนมาทำกระทำชำเราสุดท้ายไปเอาพยานตัวที่ว่าคนใช้มันที่หนีไปได้
อืม
ที่ถูกคนใช้คนหนึ่งปล่อยไปแล้วคนใช้คนที่ปล่อยแม่งไปก็ถูกฆ่าตายด้วย
อืม อืม
นี่คือคืนที่สาม
อืมแล้วจบลงจบวางจบยังไงอะ
จบก็
ประหารชีวิต
ไม่ประหารคนใช้มันไปร้องฮ่องเต้กลับมา ว่ามันอ่ะคนใช้คนหนึ่งถูกฆ่าตายมันอ่ะเป็นคนมารู้เรื่องนี้ทั้งหมด เป็นพยาน
เป็นพยานแล้วก็ปล่อยตัว
ปล่อยตัวส่วนไอ้พ่อลูกคู่นั้นก็โดนประหารชีวิต
มันละครเท่านั้นแหละ
ก็
ละครอ่ะ
ก็สอนให้คนกตัญญูรู้คุณต้องถูกต้องซีซัวไม่ได้
อ๋อ ก็เป็นเรื่องชิงรักหักสวาทละครทั่วไป
ก็ละครแต่ก็มันก็มีเค้าโครงทำให้คนไม่โดนปักปำ
อืม
ทำให้คนรู้ว่าผิดชอบ
แต่คนไปดูนี่เขารู้เรื่องไปก่อนว่าเนื้อเรื่องอะ
และอีกคืนหนึ่งก็เล่นพระโมคคัลลาช่วยแม่
โมคคลาแปลว่าอะไร
ก็คือเป็นเป็นอ่า หมกเลี้ยงเหมือนกับคนที่เดินกองเต็กอ่ะคนนั้นคือหมกเลี้ยง
อืม
ที่นำถือขบวนนำอ่ะ
เออ
นั่นแหละเขาเนี่ยแม่เขาเนี่ย พ่อเขาสั่งว่าเปิดโรงทานให้คุณกินเจสุดท้ายแม่กับน้องชายแม่มองว่าถ้ามึงแดกเจแบบนี้แล้วเปิดโรงทานให้เขากินเนี่ยกูจะต้องทรัพย์สมบัติกูต้องร่อยหรอไปแต่ลูกก็เห็นด้วย สุดท้ายอากูอากูก็น้องชายพี่ชายแม่หรือน้องชายแม่ผมจำไม่ได้มาบอกอย่าเลยอย่างเงี้ยเดี๋ยวสมบัติเราจะจนสุดท้ายแม่เห็นด้วยเผาโรงทาน
<laughs> เผาทำไม
ไปปล่อยไฟเผาไงก็เลยเผาเสร็จก็มีเผาคนตายไปด้วย
โอ้ไปกันใหญ่
แล้วก็โรงทานจากนี้ก็ไม่มีคนมากินเจแล้ว
เออ
ลูกเลยออกบวช
เพื่อ
เพื่อชดเชยบาปที่แม่ทำ
อ๋อ
แล้วสุดท้ายแม่ก็ตายตกนรก
เออ
ลูกก็เลยออกบวชจนเหมือนกับว่าสำเร็จอรหันต์เงี้ย
อืม
แล้วกลับมาช่วยแม่ที่นรกแล้วมันก็เป็นต้นที่มาของงาน
ลงนรกเลยเหรอ
เทกระจาดสัมภเวสีเดือนเจ็ด
อ๋อ
อ่า
ก็เป็นเหตุที่มาที่ไปเน่านิทานอันนี้เป็นเหมือนนิทานนะ
เออ เออ เออและอีกคืนหนึ่งก็เป็นเรื่องงิ้วแบบเป็นตอนเด่นๆสิบตอนเอาเฉพาะไฮไลท์ของตอนมาเล่นก็เท่ากับมาฟังเพลงอ่ะเพราะไฮไลท์ทุกตอนมันจะมีเพลงเพราะๆจังหวะดีๆและอีกคืนหนึ่งก็เล่นสามก๊กลูกเฉาโจโฉแย่งกันเรื่องบัลลังก์
อืม อ๋อสมัยราชวงศ์โจว
เออ ไม่ของสามก๊กเลยสมัยไอ้เฉาเฉาเฉา
เออ สอ๋อใช่ใช่ใช่สมัยอุยก๊ก
โจโฉ เออ นั่นแหละเว่ยกัว
คือ คือคือตอนนั้นมันแยกเป็นสามประเทศก็คือ
อ่าก๊กเว่ยก๊กเว่ยเออ
โจผี
เออนั่นแหละเออ
โจผี
เฉาผี
อืม
ลูกมันชื่อเฉาผี
อืม
อ่า
ก็เป็นกษัตริย์
อ่า
ที่
แล้วลูกมันเลยฆ่าน้องสองคนเลย
ชนะหมด ใช่แล้วแล้วสรุปแล้วละครมันแสดงว่ามีการแย่งสมบัติกันเหรอ
ครับ ก็แสดงโจโฉแล้วสุดท้ายให้ลูกมันครองราชย์ให้เฉาเฉาผีครองราชย์
อืม อืมใช่
อืม
อืมอ่าแล้ว
นี่คือสุดท้าย
แล้วมันจะเป็นละครได้ไง
เดี๋ยวก่อนนะนั่นแหละห้าหกคืน
แล้วเจ๊กุยไปดูทุกคืนเนี่ยไปไปคนเดียวหรือมีพรรคพวกไปเยอะแยะเลย
ทุกคืนเลย โอ้ยมีคนไปเยอะเพราะว่าเจ๊กุยก็ได้บัตรฟรีมา
ก็ต้องแจกพรรคพวก
บางคนก็เอาบัตรฟรีมาให้แล้วเจ๊กุยก็จะคอยแจกให้ญาติแล้วก็จะเจ๊กุยก็จะดูว่าโอ้ยคนนี้แก่หน่อยให้นั่งหน้าบางคนบอกเจ๊กุยมี วี ไอ พี ให้เจ๊กระซิมดูซิมไม่ไป เอา วี ไอ พี ให้คนอื่นดูเลย
วี ไอ พี นี่คืออยู่แถวหน้า
แถวหน้าตรงกลางแล้วเจ๊กุยบางทีหาตั๋วเข้าไม่ได้ด้วย
แล้วแล้ว อ้าวทำไมอะ
สุดท้ายบางคนก็บอกมีเจ๊กุยมา ให้
ไปอยู่ข้างหลังเลย
แล้วบางคนก็มาแลกขอแลกบอกว่าเจ๊กุยผมได้ตั๋วที่มันไม่มีที่นั่งเจ๊กุยก็ให้เข้าไปก่อน
มีตัวยืนน่ะเหรอ
ตั๋วที่แบบ ให้เข้าไปหลังจากงิ้วแสดงไปแล้ว
เพื่อ
อ้าวมันมีคนไม่มาไง
อ๋อ
ไอ้พวกผู้ใหญ่หลักผู้ใหญ่ที่ได้ตั๋วมาจากการสปอนเซอร์แล้วเขาให้ตั๋วแล้วคุณก็แจกไม่หมดแล้วคุณก็ไม่มาเขาก็เลยให้ตั๋วที่ไม่มีเบอร์
ตั๋วว่าง เขาจะดูเลยเหรอ
ไม่เขาก็จะปล่อยพอคนนั่งครบแล้วคนที่มีตั๋วเข้าหมดแล้วอีกสิบห้านาทีเขาจะปล่อยพวกไม่มีเบอร์นั่งเข้าไปนั่งตรงไหนโบมไปนั่งตรงนั้น
ตั๋วฟรีที่ไม่มีเบอร์
เออ
แล้วแล้วให้มันเต็ม
เออ
แล้วคนโบตัวเบอร์ตัวโบเยอะไหม
ก็ไม่เยอะ
เป็นคนที่มันขาดเพราะว่ามันไม่เสียตังค์มันก็เลยขาด
เออ และไอ้พวกตั๋วฟรีที่แบบสุดท้ายเข้าไปแล้วไม่มีที่โบ มันก็มีเก้าอี้เสริมให้นั่ง
ก็ไม่เป็นไรเนี่ยเสริมได้
ขอโทษนะแปะตรง ตอนเข้าแถวเขามีว่าใครเป็นสมาชิก ICONSIAM ให้ไป ซื้อ sales slip ไม่กำหนดจำนวนเท่าไหร่ก็ได้แล้วก็ให้ตั๋วสองใบแต่เขาจะแจกประมาณใบสองใบหนึ่งใบสองใบสามพอห้าโมงครึ่งปุ๊บจะปิดปิดการแจกที่เหลือเขาจะมาแจกที่หน้าเคาน์เตอร์ ถ้ายังมีเหลือให้เข้า แล้วก็พวกที่มีบัตร วี ไอ พี อยู่แล้วมีบัตรที่นั่งอยู่แล้วเขามาแจกกันตามสปอนเซอร์แล้วสปอนเซอร์ก็มาแบ่งให้เจ๊กุยแล้วเจ๊กุยก็มาแบ่งให้ตาสีตาสาแล้วเจ๊กุยก็จะเป็นคนเออคนนี้เขาจะอยากนั่งด้วยกันนะเราได้ตั๋วไม่ด้วยกัน
โอ้ยุ่งยาก
เจ๊กุยมีทีมงานช่วยเลย
โอ้โหปวดหัวมาก
แล้วคนนี้มาก่อนคนนี้เอาตกลงเจ๊กุยรถติดมาไม่ทันอย่างนี้เจ๊กุยปล่อยให้คนอื่นแล้วโอ้โหเจ๊กุยวุ่นวายมาก
นั่นดิเหนื่อย ระบบอันนี้ไม่ดีเลยมันน่าจะใช้ระบบไอ้ อะไรนะจองออนไลน์อะไรพวกนี้ไป
อ่า
แล้วปริ้นตั๋วออกมาเลยจบเรื่องไม่ต้องมานั่งแจกบัตรอย่างนี้ล้าสมัย
อ่า ครับ
เนี่ยเข้าไปสุ่มเลยสุ่มตุ๊ดเออ
การนั้นขายบัตรมั้ง
ก็ก็ฟรีก็ได้ฟรีก็ทำได้แต่ว่ามันก็อย่างว่าเนาะคนไม่ได้คิดขนาดนั้นเนาะก็ไปหาแต่มันก็จบลงได้ดีนี่
จบลงด้วยดี
เออก็มีคนดูเต็มก็โอเคแล้ว
เอ่อดูเต็ม
ที่กลัวคือไม่มีคนน่ะเรื่องใหญ่
ดูเต็ม ดูเต็มทุกคืน
เออแล้วคนที่มาดูก็คือแบบว่าเขาอยากจะมาดูด้วยใจแหละไม่มีใครมานั่งดูเล่น
ดูด้วยใจแล้วบางคนพอดูดีก็ยิ่งบอกเพื่อนเฮ้ยดีมาก
ๆอืม
ก็ยิ่งอยากมาดู
อืม
ก็มาแย่งกัน
โอกาสเที่ยวหน้าคงจะมีเรื่อยๆนะครับจิกเนาะ
ไม่เหมือนกับ ซี พี บอกแล้วปีหน้าจะให้มาอีก
ปีละครั้งเองเหรอ
ปีละครั้งก็เหนื่อยมั้ง
โอ้ก็โอเคแล้วนะเอออย่างน้อยก็มีปีละครั้ง
อืม ส่วนเรื่องว่าเขาบอกไต่ฮ่องกงสอง ถ้าเฉลิมฉลองเปิด
ไต่ฮ่องกงอีกนานหรือเปล่าเนี่ย
มูลนิธิปอเต็กตึง มันน่าจะเปิดปีนี้ได้แต่พอดีเหมือนกับเลิกมันไม่ดีแล้วจะเปิดปีหน้าก็เลยบอกว่างวดหน้าก็จะจะมีงิ้วมา
เออ แล้วจะไปเล่นที่ไหนอ่ะ
ก็เล่นอาจจะสมาคมแต้จิ๋วมั้ง
อ๋อก็คือ
แต่ถ้าเป็นไม่ได้ก็ไต่ฮ่องกงเฉลิมฉลองก็มาเล่นไอคอนได้
เฉลิมฉลอง ไม่เห็นเกี่ยวเลยเนาะ
ลงงิ้วก็ดี
ที่ไหนก็ได้
อืม
อยู่ที่เขาให้ฟรีป่ะล่ะ
ไม่แต่ลงงิ้วก็ดี
มันมันมันไม่ควรจะเก็บเงินค่าค่าใช้มั่งมันเป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมอ่ะ
อ๋อไม่มันก็แหมมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะ
มีก็อยากก็บริจาคดิ
ก็มีค่าน้ำค่าไฟล่ะ
ก็บริจาค บริจาคก็หมายความว่า
ก็มีสปอนเซอร์บริจาคแล้วเนี่ย
หมายความว่าหมายความว่าให้ซีพีนะบริจาค
อ๋อก็อันนี้อยู่ที่ดุลพินิจเขาแล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนี้ผมก็ขอบคุณเขามากที่ทำให้เหมือนกับช่วยรณรงค์วัฒนธรรมประเพณีของแต้จิ๋วเรา
เออ เออ เออ
ซึ่งงิ้วเป็น
อะไร
มรดกโลกแล้ว
อ๋อใช่
ครับ นะครับ
ก็เพราะว่ามีคนอย่างเจกุยดูอยู่ก็ยังดี
แล้วแล้วก็ไม่ใช่อวยนะว่างิ้วแต้จิ๋วน่าจะดีกว่าทุกงิ้วงิ้วปักกิ่งงิ้วเสฉวนงิ้วกวางตุ้งผมไม่รู้นะ
อืม อืม อืม
ผมรู้ว่าเนียบกว่าไม่ได้อวยกันเองนะครับ
อืมได้ยินข่าวเหมือนกันว่าแม้กระทั่งเหมาเจ๋อตุงยังบอกว่างิ้วสุดยอดงิ้วแต้จิ๋ว
ครับ โอ้ยปีหนึ่งเก้าห้าเก้าเอียซงจิวก็ไปเล่นให้เหมาเจ๋อตุงดูแล้ว
อืม
แล้วเขาก็ชื่นชมแล้วตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าห้าเก้า
ตอนนี้ปีสองศูนย์สองห้าก็มาเล่นในเมืองไทย
ครับ ครับ
เจ๊กุยก็ยังต้องรอดูปีสองศูนย์สองหกต่อ
ก็หวังว่าได้ดูปีละหลายๆครั้ง นะครับ
<laughs> ครับ
แล้วบางคนก็อย่าเข้าใจเจ๊กุยผิดนะครับว่าตาเล็กตาใหญ่แจกตั๋วไม่คือเจ๊กุยจะได้ตั๋วมาปุ๊บเจ๊กุยก็จะคำนวณคนที่มาบอกเจ๊กุย เจ๊กุยขอสองใบสิอยากให้แม่มาดูอยากให้อาม่ามาดูอาอีมาดูเจ๊กุยก็ล็อกไว้เขาก่อนล็อกเสร็จนอกจากพวกนี้ก็มาไม่ทันหรืออะไรแล้วบางทีเจ๊กุยล็อกไม่ได้แจกไปก่อนเพราะว่าเจ๊กุยจะดูว่าที่ไหนดีเหมาะสมกับคนไหนคนแก่เขาชอบนั่งหน้าเขาปีนไม่ไหวปีนอัฒจันทร์ไม่ไหวนะครับเข้าใจกันหน่อยนะครับ
พบกันในปีหน้าเจ๊กุยจะเป็นคนบริการต่อ
ครับ ครับ
ขอบคุณมากครับเจ๊กุยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ